ทักทายสบายดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับที่รักและเคารพสู่ผู้สุคน ในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ เป็นซีออนมันเปิดแอร์นะ วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ อยู่บนรถครับมื้อนี้ พี่น้องมาเบิ่งว่าผู้ใหญ่บ้าน เดินทางไปไส แล้วเห็นหยังอยู่เทิงรถครับ บ่ได้มาผู้เดียว กับพุ่นละครับ โอ้เดินทาง ซี่ปกซี่ซี่ปกซี่พจรรองเท้า
ชีพกร
ชีพจรรองเท้า
ชีพจรโอ้ยเนาะ
อีกจักกิโลครับ
น่าจะ
ไม่ยังแน่นี่
ไกล
ปาดมีหอดถ้วยหอดซ้ำ ผู้ใดห่อให้นอนนี่
ได้เป็น
<laughs>
อุปกรณ์ครัวซึ่งรถ
โอ้ ในรถไหม เอาของสีเลยบ่
ตัดเบาะลง
ป้าแม่ครัวป้าประนอม
68 กิโล
ป้าประนอมหรือป้าหยือตัวเราห่อให้เบิ่งแนวกินเราห่อเราเอาถ้วยเอาซ้ำให้นำ
เต็มท้องเลย
แม่นบ่เบิ่งเอานี่ เบิ่งเมนูมื้อนี้
นะครับ
เอาลงนี่ลงนี่ โอ้ยแม่ เบิ่งพี่น้องครับเมนูมื้อนี้ ไหนนี่
แม่งยัง
แนวมักผู้ใหญ่บ้าน แมงมัน
ดึงแห้งเหรอ
แมงมันแล้วก็ บ่ไปอย่าว่าอันนี้บ่แม่นนี่เขาเอิ้นว่ากิลีด
จิ้งหรีด
มันกีโปมเนี่ย
อ๋อ
<laughs> กิโล
กิโล
อันนี้นี่ล่ะกิลีดครับเนี่ย กิลีดหรือ เอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็สิกินได้ไงตัวนี้ มา โอ้ ไข่อีกต่างหาก แมงมันก็มี โอ้แต่ว่านัวหน่อยหนึง
มีหอดแม่งระงำเนี่ย แม่งระงำเลย
เว้ยอันนี้ว่าแม่นแมงละงำเด้
บอกว่านี่
แมงมันเด้ บ่แม่นแมงละงำ
แม่งยัง
แมงจับเต่า
เออแม่งตับเตา
โอ้ยบ้านเจ้าเอิ้นแมงละงำติโอ้ยพี่น้องศรีสะเกษเอิ้นแมงละงำบ่นะ
แม่งตับเตา เริ่มปิด
<laughs>
ลงสด
โอ
อยู่ไทยดน
้ เออมาอยู่อีสานอยู่ไทยโดนบ่ เอานี่ในถุงมีหยังนี่ พี่น้องมาเบิ่งแม่มเบิ่งนี่
อยู่วันแห้งอี3 ปีแล้วก็ยังคิดว่าจะพออยู่ประจีนอยู่เลยบางเทีไปเบิ่ง
เบิ่งนี่ มีฮอดซุปบักเขีย
คือบ่ถ้วยหน่อย
ซุปบักเขีย กันสิไปกิน ช่วงบ่ายมันก็สิบ่แซ่บเนาะ คันสิจอดกินก็ <laughs> ชั่วโมงก็เร่งด่วนโพด ย้านบ่ทัน
รับผัก
มางานครับนี่พอดีมางานขาวดำ ญาติทางโคราช ก็เลยจวดเลยโอ้ยกินรถแล้ว รถเจ้าของตัว เนาะ เบิ่งเนี่ย ทีละอย่างก่อนเอาว่างนี่ก่อน
เดี๋ยวสิเอาถ้วยมาให้ครับ
เอานี่ละใส่จานนี่ละ แหมมัน โอ้ยข้าวเหนียวก็ห่อให้พร้อมเจ้าเบิ่งเบิ่งดู
รู้
เราห่อข้าวเหนียวให้พร้อมไว้ใส่กล่องนี่
ต้องกินกิน
เราใส่ถุงให้แม่เบิ่งเนี่ย ว้าตัว เอา มาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวออกก่อนเดี๋ยวละอย่างก่อน <laughs> โอ้ชีวิตเนาะ จวดอีเดียว มาแล้วครับพี่น้องมา โอ้ เมนู <laughs> ว้าด เบิ่งเนี่ยเบิ่งรอบข้าง เบิ่งบรรยากาศครับ จวดอีหลีพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวมาเด้อกินข้าว
เอาครับผม
นี่หยังเนี่ย ปิ้งไก่
ไก่ใหม่ด้วย
ฮ้อนๆเลย พี่น้องจวดเลย เราเอือบไก่แซ่บตัว
เราบอกว่าต้องใช้น้ำจิ้มแล้วเราบอกแซ่บแล้ว
แซ่บ แซ่บของเราอีกเลย
เราบอกให้น้ำจิ้มมามันบ่ดีแล้ว
เบิ่งเนี่ย จวดเลยเด้มาเด้อ มาเด้อโซเฟอร์
ก่อนเนี่ย
เบิ่งเนี่ย ผักเกษตรก็เอามาให้นำพี่น้อง ว่าจัดเทิงรถ จากดอกรถเฮาดอกบ่มีผู้ขี่นำดอก <laughs> เนี่ยสุบกเครื่อง คุยเลย
กินไก่อยู่
ครับ ไป
บอกไก่เราแซ่บเนาะ บ่ต้องใส่น้ำจิ้ม
เนี่ย แม่งกันนัวพอดี แมงมัน
แมงตับเต่าดิ
แมงตับตัว
ก็เพราะว่า ตลาดไหนล่ะแมงตับเต่า
โอ้ขอบคุณแม่ครัวเด้อ ที่ เฮ็ดอาหารแซ่บให้กิน
กี่รอบบ่
โอ้ บ่แม่นก็ยังว่ากินอีด
สิครับ
บ่แม่นกินหรอ <laughs> เบิ่งคำเขาเบิ่งคำเขา สุ่มเครื่องมันเฮ็ดแซ่บ
นัวแปลเข้มเลย ไก่แซ่บดีเลย เราบ่ซับเด้เราจะฉีกเอา
ก็เหลือ
อันนี้มัน ขาอะไรเนี่ย เป๊ะ
มาเลยพี่น้องครับ
ต้มมัน ก็ได้
ชีวิตกับการเดินทาง วันหยุด
ไม่เอาออกเดียว
แซ่บๆอยู่ครับ เบิ่งห่อขอให้พร้อมไหม ยกเขา เอา กินข้าวเหนียวสิบ่ท้องสิบ่พอ
มันง่วง
สิว่าอยากนอนบ่ มา
ตามสถานการณ์
มา เอาเข้ากันนะ ขัวแม่งกับซุปบะเขียไหม แซ่บเลย
เออ
โจเวอร์ เนาะ หนา จึงขับรถ ต้องคุยซุปบะเขีย แม่งยังก่อแม่งละง่ำมาได้ครับเพิ่นว่าโอ้โห แม่งจะเตาไหม โอ้มันสิปากบ่กินหรอกเอาแม่งเนี่ย
แบบแข็งเดียว ปีกมันแข็ง เออ ครับหนึ่ง น้ำมันเป็นตื้อ ลืมซื้อน้ำ
หมดแยกพอดีอะ จอดแล้ว แซ่บไปนานด้วย มีหอดเบิกเท่านั้นนี่ แมงกี่ซ้อน แล้วอันแมงวันตัวนี้ไหม ใครวะ
แมงวันอยู่ไหน
แมงมัน
นึกว่าแมงวัน
บ่แม่นแมงวันโอ้ยโอ้ย เนาะเนี่ยเที่ยว
ครับผม ครับ สำรวจบรรยากาศพอเลย
โอ้หลายตัว
เฮ้ยแมงเลย
เราพากินหยังดอกเนาะบรรพบุรุษก็เลย กินแมงกินหยังกินได้เบิดเนาะ
ไม่ได้กินแล้วสิ
เป็นแนวกินเบิด บ่กินแต่เนื้อ กับมังสาสิ มาแซ่บ คุยกัน รถเต้นจังน้อยเด้อพี่น้อง ว่ากัน รถมีแต่ไปล้างจ้ะ เดี๋ยวเขาอู้อยู่มือไปล้าง ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ชีวิตกับการเดินทาง
เนี่ย
บรรยากาศ
ทำด้วยผมเหรอ
รอบข้าง เขากำลังเคี้ยว คุยเอา ฮะ เอาอีก แกบ่ทันได้เบิดเนี่ย
นี่
น้อยเสีย
ยินดีก่อน
เอาบัดนี้เทเพิ่มอีกแล้ว แสดงว่าแซ่บ เอ้ย จักแซ่บบ่แซ่บครับบรรยากาศมา
บ้านหนองไผ่
ยังบ่ทันเวลา ชั่วโมงเร่งด่วน โอ้
อีก 800 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข
คำหนึ่งด้วยไก่
202 ถนนหมายเลข 207
ฮะเอายกเลย บัง เออ นัวดีนะ จอดตัวมินิมาร์ท
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 202 ถนนหมายเลข 207
แม่มัน
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
นี่เลย
202 อีก 14 กิโลเมตร
นี่ละ คำหนึ่งแล้ว
เหลือพอ50โลป่ะ
50พอดี
50โลครึ่งชั่วโมงพอดีเลยทันเวลา ด่วน โอ้อิ่มคักอิ่มแน่เบิ่งพี่น้องเบิ่งหลักฐานขออนุญาตบัตรคำเด้อ <laughs> มานั่งนะ เอาจานเลย กับวันเดินทางครับ ใส่ละ ถึงไหนแล้ว ปลาไทย <laughs> เอาพี่น้อง นะครับขออนุญาตเด้อ เอาก็ถือว่าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับนี่คือชีวิตกับการเดินทาง นี่ ครับกินข้าวกับขัวแมง กับซุปบักเขือ โอ้เปลี่ยนเดือดเตือดเลย เบิ่งเนี่ย ปิ้งไก่ และบรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เอาสู้ต่อไปนะครับ เวลามีค่า ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมบรรยากาศในคลิปนี้นะครับ เดินทางต่อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ